ADV 150 นะครับ ติดตั้งไฟสปอตไลท์ 40 วัตต์นะครับ 3 ลำแสงนะครับ อันนี้ตำแหน่งบัง crash bar นะครับ ตำแหน่ง crash bar ประมาณนี้นะครับ แสงแรกนะครับคือแสงไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ต่ำ ไฟหน้าเดิมนะครับ แล้วก็สูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟเหลืองนะครับ คือไฟพาร์ทนะครับ เราทำเป็นสวิตช์เพิ่มมานะครับ ตัวนี้ไฟพาร์ทนะครับผม มาดูนะครับผมว่าแสง ส่องออกมาแบบนี้จะแยงตาไหมนะครับ แสงสปอตไลท์นะครับ วิ่งลงพื้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ ขี่สวนทางใครไม่ต้องกลัวโดนตบไฟใส่นะครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM พร้อมรับประกัน 6 เดือนเต็มครับ